เอาเลยครับผมมา register กันนะครับผมไม่ต้องเห็นหน้าเต็มๆหรอกนะฮะช่างแม่งเถอะอีกข้างหนึ่งนะครับผมก็ follow นะครับผมส่วนของตัว Twitter นะทั้งสองอันนะครับผมให้เรียบร้อยนะครับผมก็ไม่ดูดูไม่มีอะไรยากเนาะแล้วก็ retweet แล้วก็ไลค์ retweet นะครับผมแค่นั้นเองจบแล้ว ขั้นตอนมีแค่นี้ครับผมตัวเกมนะครับผมเหมือนกับเป็นเกม อ่า เอฟ พี เอส นะครับผมแนวมุมมองนะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะมองว่ามันคือเกมคล้ายๆ พับจี ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะมองว่ามันคือเกมแนวอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่คือ เอฟ พี เอส ในการตะลุยนะครับผมก็ดูจะไม่ค่อยมีอะไรมากใช่ไหมครับแป๊บนึงนะผม เปิดข้างดีกว่าเห็นแล้วหงุดหงิด เห็นแล้วหงุดหงิดจริงๆเลย อันนี้คือ PREMINT นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ไม่เคยทำ PREMINT เลยนะครับผมมันคือการเสี่ยงดวงอีกอันอย่างหนึ่งนะครับผมซึ่งนี่ฟรีฟรี นะครับเราเล่นเราเล่นของฟรีอย่างเดียวนะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่เห็นนะครับผมก็มาเข้าสู่ Discord ได้นะครับผมแล้วก็ไลค์รีทวิตปกตินะครับกดลิงก์ตามมันได้เลยครับผมแล้วก็กดได้นะครับเชื่อมต่อปกติจะเชื่อมต่อผ่านตัว wallet ธรรมดานะครับผมผมคลิก register นะครับผมเสร็จแล้วครับขั้นตอนทั้งหมดนะครับผมเขาก็จะเช็คนะครับผม Twitter status นู่นนี่นั่นของเรานะครับเราเสร็จแล้วนะครับผมก็ สิ่งหนึ่งที่ต้องเพิ่มเติมนะครับผมก็คือตัวที่มีโอกาส referral เพิ่มนะครับอันนี้เป็นอันอันใหม่ที่ผมรู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะครับผมแต่ก็น่าจะน่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับผมในการที่จะใช้ลิงก์ referral นะครับผม ฟรี โอเคครับผมสำหรับใครที่สนใจก็มาลองกดกันดูได้นะครับผมประมาณนั้นนะครับผมไม่มีอะไรละแค่นี้แหละ